มีคนเคยบอก KruBird ว่าเวลามีงานสำคัญเนี่ยทำงานสำคัญให้เสร็จก่อน งานย่อยอย่าเพิ่งทำงานสำคัญยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งทำงานอื่น KruBird ไม่เห็นด้วย เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันท้ายคลิปนี้ฮะ มาทำโจทย์ข้อนี้ก่อน ใน choice เนี่ยมีคำว่า to by very แล้วก็ ending เฉลยเร็วๆครับ ตอบเป็นข้ออะไรข้ออะไร เด็กผู้ชาย b boy ทำไมอะ KruBird ถามนิดนึง by แปลว่าอะไร โดยค่ะ ถูกต้อง by แปลว่าโดยก็ได้ หรืออาจจะแปลว่าไม่เกินเวลานั้นก็ได้ by แปลว่าไม่เกินเวลานั้น by แปลว่าไม่เกินเวลานั้น เช่น by the time the meeting conclude conclude แปลว่าจบ ไม่เกินเวลาที่การประชุมจบ หรือก่อนการประชุมจบนั่นเอง การตัดสินใจเกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นจำเป็นต้องได้รับข้อสรุปแล้วจะลงทุน 50 ล้านที่โรงเรียน KruBird English ใช่ไหมยินดีต้อนรับมากนะฮะ by the time ไม่เกินเวลานั้น หรือ by this time next week ไม่เกินช่วงนี้ในสัปดาห์หน้า เช่น วันนี้เป็นวันพุธ ไม่เกินช่วงนี้สัปดาห์หน้า คือไม่เกินพุธหน้า รายงานที่ส่งไปอ่ะควรจะถูกตรวจเรียบร้อยแล้ว แล้ว feedback เนี่ยเขาจะมีการแจกให้แต่ละแผนกรับทราบนะแก แกถูกด่าแน่นอนงานแกแย่ by the time by this time แปลว่าไม่เกินเวลานั้น มาดูโจทย์ของเราฮะ keyword เลยคืออะไร เจอ keyword คือ this time ดังนั้นที่ขาดไปคือ by เพราะ by this time คือไม่เกินเวลานั้น ไม่เกินเวลาประมาณเนี้ยในเดือนหน้า บริษัท Green Tech เขาจะมีการเปิดสาขาถึง 3 แห่งด้วยกันเพราะรวยมาก to this time very this time ending this time ผิด แปลก็ประหลาดกันมากก็ไม่ได้ในหลายข้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า to very แล้วก็ ending ใช้ยังไง เดี๋ยวบอกศัพท์นิดนึง branches แปลว่าสาขาฮะ branch สาขา to very ending ใช้ยังไง จริง ๆ แล้วไม่ยากฮะ การใช้มันหลากหลายก็จริง แต่ KruBird ขอสอนแค่ที่เจอบ่อยๆก่อน to เนี่ยสามารถตามด้วย verb เพียวๆได้ verb เพียวๆ คือ verb ที่ไม่เติม s ไม่เติม ing ไม่เติม ed ใดๆทั้งสิ้น ส่วน very มันตามด้วย adjective ได้ เช่น very handsome very beautiful very good อย่างนี้เป็นต้น ending เนี่ยปกติ end เป็น verb ได้แปลว่าจบหรือยุติ พอเติม ing ลงไปอ่ะมันจะกลายเป็น gerund ฮะ gerund คือการเอา verb มาเติม ing เพื่อให้กลายเป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนาม เช่น write แปลว่าเขียนเป็น verb อยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็น gerund ก็จะกลายเป็น writing แปลว่าการเขียนเห็นไหมมันจะมีความเป็น verb ด้วยเป็นคำนามด้วย ending ก็เหมือนกันเป็น gerund ได้ แปลว่าการจบการยุติ ทีเนี้ยมันมีความเป็นคำนาม ดังนั้นมันสามารถวางไว้ในตำแหน่ง subject หรือ object ก็ได้ เดี๋ยวดูตัวอย่างแบบละเอียดนิดนึง เริ่มจาก to verb เพียวก่อน to มักนำหน้า verb เพียวนะ เช่นบอกว่า she decided to visit her grandmother หล่อนตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมคุณยายเพื่อให้มั่นใจว่าคุณยายสบายดี เห็นไม่ติดต่อมา 20 ปีแล้ว อันนั้นอาจจะสายไปนะฮะ สังเกต she คนเดียวก็จริง แต่ visit ไม่ต้องเติม s นะ เพราะ visit อยู่หลัง to ไง to ตามด้วย verb เพียว to ตามด้วย verb เพียว ถัดไปครับคือ very ตามด้วย adjective ได้ เช่น very curious curious จะแปลว่าสงสัยใคร่รู้ ลูกช้างเนี่ยมันช่างสงสัยใคร่รู้มากเลยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบกายอ่ะคนหัวโตๆคือใคร อ๋อครูเบิร์ตนี่เอง มันสงสัยใคร่รู้มาก ใช้ very curious very นำหน้า adjective ได้ ส่วน ending เป็น gerund gerund สามารถเป็น subject หรือ object ก็ได้ ขอยกตัวอย่างแบบ subject เช่น ending the meeting promptly การจบการประชุมอย่างตรงเวลาเนี่ยมันช่วยให้คนที่เข้าร่วมประชุมจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเผื่อเขามีนัดหมายอันต่อไปเขาจะได้ไปตรงเวลา สังเกต ending เป็น subject allows เป็น verb แท้ครูเบิร์ตแล้ว the meeting promptly ข้างหลังคืออะไร ข้างหลังเนี่ยแอบตัดไปชั่วคราวได้นะ เพราะ meeting ตัวเนี้ยมันเป็น object ตัวเล็กๆ ให้กับ gerund เนื่องจาก gerund เนี่ยมันมีความเป็น verb ด้วย มันเลยมี object ตามมาได้ในบางครั้ง แต่ตัดออกไปก่อนก็ได้จะได้เห็นชัดขึ้นว่าอ่ะ ending อยู่ต้นประโยคเลยเป็น subject แล้วมี verb ตามมาอะไรคือ allows นะครับ promptly ly เป็น adverb นะ อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เช่นกันถ้าเกิดไม่จำเป็น ทวนนะฮะ too ตามด้วย verb เพียว too ตามด้วย verb เพียว very ตามด้วย adjective very ตามด้วย adjective ending เป็น subject หรือ object ก็ได้ ลองไม่มองฮะ too ตามด้วย verb เพียว too ตามด้วย verb เพียว ending เป็นอะไรได้บ้าง subject หรือ object ได้ อีกคำคืออะไรครูเบิร์ตลืม very นำหน้า adjective very นำหน้า adjective อีกรอบ too นำหน้า verb เพียว very นำหน้า adjective ending เป็น subject หรือ object ก็ได้ ลองทำโจทย์ฮะ มี too นำหน้าช่องว่าง มักตามด้วย verb เพียว ตอบข้อ A ข้อ 2 ครับ มี very นำหน้า very มักนำหน้า adjective ตอบเป็นข้อ B ลงท้ายด้วย e เป็น adjective ข้อที่3ฮะ ช่องว่างอยู่ต้นประโยคเลย น่าจะเป็น sub อะไร sub ในค่ะ น่าจะเป็น subject subject ก็คือ ending ตอบเป็น b boy ถ้าเกิดเราแปลไม่เก่งเนี่ย เราใช้ grammar ช่วยได้ แต่ย้ำนิดนึง grammar เนี่ยมักจะมีข้อยกเว้นเสมอ อันนี้ครูเบิร์ตสอนแบบแคบๆ เฉพาะสำหรับข้อนี้เท่านั้นนะฮะ อย่างที่เคยถกไปเนาะว่า ถ้าเกิดเรามีงานสำคัญเนี่ยควรทำงานสำคัญให้เสร็จก่อนงานอื่นไหมครูเบิร์ตไม่เห็นด้วยฮะครูเบิร์ตคิดว่างานสำคัญหลายงานเลย มันกินเวลานาน เช่นครูเบิร์ตต้องทำคอร์สใหม่ ต้องใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการทำอะถ้าเกิดครูเบิร์ตนั่งทำงานเดียวเลย 24 ชั่วโมงเนี่ยไม่ไหวนะฮะ มันจะกลายเป็นแบบนี้คือครูเบิร์ตนั่งทำงานเนี้ยทั้งวันเลย งานอื่นไม่แตะเลยนะ ปรากฏงานสำคัญก็ไม่เสร็จ เพราะทำไปแล้วล้ามากอยากหลับ งานย่อยก็ไม่เสร็จ ครูเบิร์ตเนี่ยจะรู้สึกจิตตกมากพอสิ้นวันอ่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันทำอะไรเลย ฉันทำอะไรไม่เสร็จเลยสักอย่างเดียวอ่ะ ครูเบิร์ตแนะนำแบบนี้ ถ้างานสำคัญมันมีไม่เยอะ มันใช้เวลาไม่นานทำก่อนเลย เช่น 3 ชั่วโมงเสร็จอ่ะทำไปก่อนเลยงานอื่นค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดงานนั้นน่ะมัน 10 ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ นักเรียนแบ่งย่อยดีกว่าไหมวันนี้ทำ2ชั่วโมง พรุ่งนี้อีก 3 อีกวันทำ2ชั่วโมงแบบเนี้ยนักเรียนจะได้ไม่กดดันมาก และจะได้ไม่เสียงานอื่นด้วย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ เขาบอกว่า By the time the sun sets ในช่วงพระอาทิตย์ตก let it take away your worries ให้มันเนี่ยนำพาความกังวลของคุณไป and usher in hopes for a brighter tomorrow. Usher แปลว่าต้อนรับเข้ามาฮะ usher in ต้อนรับเข้ามา และจงต้อนรับความหวังสำหรับอนาคตอันสดใสกว่าเดิมฮะ พูดง่ายๆก็คือ เครียดเรื่องไหนลองปล่อยวางไปซะบ้างเมื่อหมดวันฮะ